สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเรามีมือถือใหม่ เน้นเกมเร็วแรงในงบ 10,000 บาท สิ้นปีมาแนะนำกันนะครับผมใครอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับไปเก็บโค้ดใน Shopee Lazada นะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เพิ่มเติมเอาไว้ให้ เรามากันที่ตัวแรกนะครับกับ Redmi 10 ราคา 4,990 บาท มากับหน้าจอ IPS LCD 90 Hz ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แกะกล่องมาเป็น Android 11 ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G88 12 นาโนเมตร ความเร็วความแรงตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วๆไปเร็วแรงหายห่วงนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกม RoV PUBG Free Fire ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับสุดเนี่ยถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับในเริ่มต้นนะครับผม แรม 4 กิก ROM 64 กิก หน่วยความจำเป็น eMMC Flash 5.1 กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ โห มือถือเล่นราคานี้ได้ลำโพงคู่สเตอริโอถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับผม แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 18 วัตต์ ตัวถัดมานะครับ สายเกมเหมือนกันกับแบรนด์ Infinix Note 11 S นะครับผม โอ้โห แรม 8 กิก ROM 128 กิกนะครับ ใน rate ราคา 6,000 บาท ถ้าใครไปเก็บโค้ดส่วนลดเนี่ย ได้เพิ่มแน่นอน เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เพิ่มเติมเอาไว้ให้ ตัวนี้นะครับมากับหน้าจอ IPS LCD แบบ 120 Hz ขนาดหน้าจอนะครับ 6.95 นิ้วนะครับ ใหญ่สะใจเลยนะครับ ใครจะเอาไปดูหนัง ใครจะไปเล่นเกมนะครับ โอ้โห เต็มตามากๆนะครับผม แกะกล่องมาเป็น Android 11 ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G96 12 นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ยเล่นเกมเร็วแรงนะครับ ใครที่เคยใช้ G90T กับ G95 เนี่ย มันก็เร็วถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนกราฟิกในเล่นเกมเนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ Mali G57 MC2 ที่แบบไม่ใช่ตัวเดิม การจัดการพลังงานความร้อนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับผม แต่ว่าในส่วนของ performance เนี่ยมันก็ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ใน rate ราคานี้เนี่ยถือว่าเร็วแรงแล้วนะครับผม แรม 8 กิก ROM 128 กิก หน่วยความจำเป็น UFS 2.2 นะครับ กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซล มากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และตัวถัดมานะครับ สายเกมเนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับ Poco X3 Pro นะครับ จาก Xiaomi แรม 6 กิก ROM 128 กิกเนี่ย ราคาลดเหลือ 6,990 บาท ถ้าใครใส่โค้ดเนี่ยเหลือ 5,990 บาท หรือที่ช่วง 12 12 เนี่ยเราจะดูกันนะครับ บางร้านเนี่ยใส่โค้ดเหลือ 5,600 5,500 นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าราคาช่วงนี้เนี่ยจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เพิ่มเติมเอาไว้ให้ ตัวนี้นะครับ สเปคจัดเต็มนะครับ มากับหน้าจอ IPS LCD แบบ 120 Hz รองรับ HDR10 นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus มากับกระจก Gorilla Glass 6 โอ้โห สเปคหน้าจอก็ถือว่าจัดเต็มแล้วนะครับผม แกะกล่องมาเป็น Android 11 ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 860 7 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Snapdragon 855 Plus ที่มีการแบบว่าอัปเกรดนิดๆหน่อยๆนะครับ ความเร็วความแรงเนี่ย ใครเคยใช้ Snapdragon 855 Plus เล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยสบายๆ คือเอาง่ายๆเล่นเกมได้ทุกเกมเลย แต่ว่าจะมีปัญหาในส่วนของความร้อนนะครับ เวลาที่แบบเราเล่นนานๆ ปรับสุดอัดหน้าจอนะครับ หรือเล่น Genshin ปรับสุดอัดหน้าจออะไรเงี้ย เวลาเครื่องร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะมี frame rate ตกบ้างนะครับ ถ้าใครแบบอยากเล่นลื่นๆนะครับ ไปซื้อ cooling fan อันละไม่กี่ร้อยนะครับ บอกเลยลื่นๆแทบทุกเกมนะครับผม แรม6 กิก ROM 128 กิก หน่วยความจำเป็น UFS 3.1 กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล ตัวนี้นะครับมากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ แบตเตอรี่ 5,160 มิลลิแอมรองรับระบบ fast charge 33 วัตต์ สามารถชาร์จ 59%ภายใน 30 นาที และตัวถัดมานะครับกับสายเกมอีกแล้วนะครับกับ Poco X3 GT นะครับผม ราคา 9,990 บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยบางทีมันก็เหลือ 9,100 บางทีใส่โค้ดลดอันนี้ก็เหลือ 8,800 นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ช่วง 12 12 จะลดเยอะแค่ไหนนะครับผม ตัวนี้นะครับมากับหน้าจอ IPS LCD แบบ 120 Hz รองรับ HDR10 และขนาดหน้าจอนะครับ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus มากับกระจก Gorilla Glass Victus นะครับ โอ้โห โหดมากและแกะกล่องมาเป็น Android 11 มากับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1100 5G 6 นาโนเมตรนะครับ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยเป็นชิป MediaTek ที่เกือบจะท็อปสุดแล้วนะครับผม ใน rate ราคา 9,000 กว่าบาท 9,000 นิดๆเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม ใครที่จะเอาไปเล่นเกมเนี่ยบอกเลยลื่นๆหายห่วงนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นไปนานๆเนี่ยแบบเกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นมันก็จะมี frame rate drop บ้างนะครับในเกมหนักๆอย่าง Genshin เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ถ้าเกมทั่วๆไปเกมอื่นๆเนี่ยลื่นๆสบายๆหายห่วงนะครับจะอัดหน้าจอปรับสุดได้ทุกเกมนะครับโหสุดจัดๆนะครับแรม8 กิก ROM 128 กิก หน่วยความจำเป็น UFS 3.1 กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ 16 ล้านพิกเซล มากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมรองรับระบบ fast charge 67 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ภายใน 42 นาทีนะครับ และตัวถัดมานะครับมากับ Xiaomi 11 Lite 5G NE นะครับ ตัวนี้ราคาเหลืออยู่ที่ 9,190 บาทนะครับในช่วงลดโปรโมชั่น เพื่อนๆรีบไปเก็บโค้ดนะครับเผื่อจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เพิ่มเติมไว้ให้ มือถือตัวนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ที่แบบไม่ใช่แค่เครื่องแรงนะครับ แต่ว่าแบบดีไซน์สวยกล้องดีด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอสวย เพื่อนๆเนี่ยลองไปชั่งใจดูแบบ ถ้าใครเนี่ยไม่ได้สายเกมจัดหนักแค่แบบเล่นเกมลื่นๆทุกเกมทั่วๆไปนะครับ พอแบบไม่ต้องแบบโอ้โหปรับสุดอันหน้าจออะไรขนาดนั้นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ มากับหน้าจอแบบ AMOLED 1,000 ล้านสีรองรับ Dolby Vision HDR 10 Plus นะครับ มากับอัตรา refresh rate นะครับ 90 Hz ขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G 5G 6 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะเทียบความเร็วความแรงเนี่ย มันก็อยู่ใน range Snapdragon 860 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะควบคุมความร้อนได้ดีกว่านะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจดู แล้วก็ดีไซน์เครื่องเนี่ยดูแบบเขาเรียกว่าไง ดูสไตล์แบบสวยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม เริ่มต้นที่แรม6 กิก ROM 128 กิกนะครับผม กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ 20 ล้านพิกเซล รองรับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ แบตเตอรี่ 4,250 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 33 วัตต์ และตัวถัดมานะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย กับ Realme GT Master Edition 5G นะครับ ราคาเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท หรือถ้าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย มันจะมีช่วงลดราคาเหลือ 8,900 9,000 อะไรเงี้ย เพื่อนๆลองไปดูส่วนลดเพิ่มเติมนะครับผม แต่ว่านี้จะเป็นประกันศูนย์นอกนะครับ ราคาเลยถูกกว่า ตัวนี้เนี่ยมากับหน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับ 120 Hz ขนาดหน้าจอ 6.43 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD แกะกล่องมาเป็น Android 11 ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G 5G 6 นาโนเมตร ก็คือใครจะเอาไปเล่นเกม RoV PUBG Free Fire เนี่ย Genshin เนี่ยถือว่าเล่นได้นะครับผมหรือถ้าใครนะครับแค่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าลื่นไหลใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ เริ่มต้นที่แรม6 กิก ROM 128 กิก มากับกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับให้มา 4,300 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 65 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ภายใน 33 นาที และตัวถัดมานะครับกับ Realme GT Neo Flash Edition นะครับ ราคา 1990 บาทนะครับผมว่าเป็นประกันศูนย์นอกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยู่ในไทยน่าจะแพงกว่านี้นะครับ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะครับ และถ้าเกิดใครเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้เนี่ยใน Lazada เนี่ยมันจะมีโบนัสลดหรือประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ หรือ 9,000 เนี่ยราคา rate ช่วงนี้แหละ หน้าจอนะครับตัวนี้มากับ Super AMOLED แบบ 120 Hz 6.43 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แกะกล่องมาเป็น Android 11 มากับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1200 5G 6 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดของ MediaTek ปีนี้เลย ความเร็วความแรงเนี่ย หายห่วงอยู่แล้วอ่ะใครจะเอาไปเล่นเกม PUBG Free Fire PUBG New State หรือว่าแบบ Free Fire Max นะครับ หรือว่าจะเอาไปเล่น Genshin เนี่ย เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผม แต่เวลาเล่นนานๆเนี่ยก็จะมีความร้อนบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผมแรม8 กิก ROM 256 กิกนะครับ กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 65 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100%ภายใน 35 นาที และตัวถัดมานะครับ สายเกมนี่ก็ถือว่าไม่มีไม่ได้นะครับ กับ Poco F3 นะครับ ราคาเหลืออยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ใส่โค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้ลดแน่นอนนะครับผม มากับหน้าจอ AMOLED นะครับ 120 Hz ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus มากับกระจก Gorilla Glass 5 แกะกล่องมาเป็น Android 11 ตัวนี้มากับชิปเซ็ต Snapdragon 870 5G 7 นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ย เป็น Snapdragon ใน rate ราคา10,000ที่ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ แบรนด์อื่นเนี่ยถือว่าให้ไม่ได้เลยนะครับผม เล่นเกมทั่วๆไปลื่นๆนะครับ หรือใครจะจัดหนัก Genshin อัดหน้าจอเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเป็นห่วงในเรื่องความร้อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมี cooling fan อยู่แล้วเนี่ยเล่นได้ลื่นๆแบบ คือที่สุดใน rate ราคาแบบ 9,000 กว่าบาทแล้วใน rate ราคานี้คือคุ้มที่สุดแล้วนะครับ สายสเปคเล่นเกมนะครับผมแรม6 กิก ROM 128 กิกหน่วยความจำเป็น UFS 3.1 กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,520 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 33 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ภายใน 52 นาที และตัวถัดมานะครับกับ realme GT 5G นะครับ ถ้าประกันศูนย์ไทยเนี่ยราคาถึง 20,000 บาทเลย แต่ถ้าเป็นประกันศูนย์นอกเนี่ยเหลือประมาณ 13,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเกิดมีโค้ดส่วนลด Lazada เพิ่มเติมอะไรพวกนี้เนี่ยเก็บ Lazada โบนัสเพิ่มเนี่ยมันจะได้ลดเหลือ 11,500 บาทประมาณนั้นนะครับผมแล้วแต่ช่วงเขาด้วยนะครับ มากับหน้าจอแบบ Super AMOLED แบบ 120 Hz ขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แกะกล่องมาเป็น Android 11 ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 888 5G 5 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเร็วแรงและร้อนที่สุดในเหล่า Android แล้วนะครับผม <laughs> เร็วแรงก็มาคู่กับความร้อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมีพวก cooling fan แบบระบายความร้อนดีๆอยู่แล้วของ Black Shark หรือของ Red Magic อะไรพวกนี้ซื้อเพิ่มมา เอามาติดตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเล่นเกมได้แบบลื่นทุกเกมนะครับ อัดหน้าจอปรับสุดอะไรได้ แต่ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆแบบว่าไม่ได้มี cooling fan เอาไว้ระบายความร้อนเนี่ย เวลาเล่นไปนานๆเนี่ยพอมันร้อนหนักๆเนี่ย frame rate มันก็จะ drop บ้างนะครับผมอันนี้เนี่ยก็เก็บไว้พิจารณา ถ้าเกิดใครเนี่ยแบบเฮ้ยชอบแบบชิลๆไม่ร้อนมากก็ไป Snap 870 ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยของอย่างนี้มันต้องสุดอ่ะ มันต้องสุดอ่ะ ก็ต้อง Snap 888 5G ไปเลยนะครับผม เร็วแรงลื่นหัวแตกแน่นอนนะครับ แรม8 กิก ROM 128 กิก หน่วยความจำเป็น UFS 3.1 กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล ตัวนี้นะครับมากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอ มากับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge 65 วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม 100% ภายใน 35 นาที เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยมีแต่ตัวเร็วแรงราคาคุ้มๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ